ได้การ์ด
ว้าว
rare อีกแล้ว
ได้การ์ดแรกอีกแล้วเหรอ
สอง rare
โอ้โห
สองอันเลย
สองอันเลย โอเชอร์ก็เลยอยากจะลุ้นอีกใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ไหนแคมปัสเป็นแบบไหน ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยถุงแคมปัสเขาเป็นยังไง
เอ้ยได้การ์ด rare อีกแล้ว
อุ้ยไหน
เนี่ยสามการ์ด rare เลย
อุ้ยสามการ์ด rare เลยเหรอ ไหนนะ
เฮ้ย
มันลายเดียวกันไหมอ่ะ
อันนี้ลายเดียวกันแต่นี้ไม่
อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้โห โอเชอร์เขาไปเหมามาเลยใช่ไหม
อืม
ไหนไหนรอเพื่อนๆก่อนสิ รอก่อนรอก่อนรอก่อน
นี่ ไปเอ้ยไปต่อไปได้อีกแล้ว
ฮะ ได้การ์ด
สี่
rare สี่ใบเลยเหรอ โอ้โห แล้วขนมได้กินไหม
ได้
โอ้โห นี่โอเชอร์กำลังเพลินเลย แกะการ์ดใหญ่เลย ฮะ
การ์ด rare อีกแล้ว
นี่มันการ์ด rare ทุกอันเลยเหรอเนี่ย มันเป็นการ์ดอะไรอ่ะ ไหนลายอะไรไหนให้เพื่อนดูหน่อย
นี่
มีลายซ้ำกันไหมอ่ะไหนโชว์
มี
เอายกขึ้นมาโชว์เพื่อนๆดูหน่อยสิ
นี่อันที่สามอันที่สามคืออันนี้
โอ้ อันนี้ซ้ำ แล้วอันไหนไม่ซ้ำมีไหม
สามอันนี้เลย
หรอ ไหนถือให้เพื่อนดูหน่อย
นี่
โอ้โห โอ้โห ถือหมดด้วยเหรอ มันคือการ์ดอะไรเนี่ย ไหนนะ
เป็นการ์ด rare
เป็นการ์ด rare เหรอ โอ้โห อันนี้โอเชอร์ไปเหมามาเลยใช่ไหม
ใช่
ไหนเอาอันอีกถุงนึง ไหนโชว์แคมปัสหน่อย เอา <laughs> นะ แคมปัสเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ
ใช่ การ์ด rare อีกละ
<laughs> โอ้ rare ทุกอันเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
ลายซ้ำไหมโอเชอร์
อันนี้น่าจะ
โอเชอร์งงแล้ว โอเชอร์บอกจะซ้ำไหมนะ
ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเหรอ จริงเหรอ
อือฮึ
ทั้งหมดมีกี่ลายล่ะครับ
หนึ่งสองสามสี่ แล้วนี้ซ้ำเลย
อ้าวซ้ำเลยเหรอ อืม
โชคดีมากแหละ
เหรอโชคดีเลยใช่ไหม
ได้การ์ด rare ใช่
จึ๊บ อันใหม่อีกแล้ว โอ้โห โอเชอร์ก็อยากลุ้น เลยเหมามาเลยฮะ
การ์ด rare อีกละ
ลายอะไรอ่ะ
ซ้ำด้วย
ซ้ำอีกแล้วเหรอ โอ้โห ซ้ำเลย พลังเยอะใช่ไหม
ใช่เก้าเก้า
เก้าเก้าไหนเอาให้เพื่อนดูหน่อย มีคนมาดูโอเชอร์แล้ว โอ้โห อ้าว อันถัดไป ไหน ฉันได้ลายอะไรครับ
การ์ดแร
มัน rare ทุกอันแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไหนการ์ด rare เป็นยังไงเนี่ย โอ้เป็นสีทองอย่างนี้เลยนะ
อือฮึ
โอ้โห ลายซ้ำลายซ้ำลายซ้ำ
ลายนี้ไม่ซ้ำ
อันไหนไม่ซ้ำ เขาเรียกว่าตัวอะไรเอ่ย
ตัวนี้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ว่าเป็นแบทแมนเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อมันเป็นแบทแมนเอาอันใหม่เอาอันใหม่
การ์ดแรเยอะมาก
โอ้การ์ดแรกแล้วเหรอ
การ์ดแร ใช่
ใช่อีกแล้วเหรอ หรือว่ามันเป็นแบบนี้ทุกอันเลยอะโอเชอร์
ไม่รู้ ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้เลย
ใครรู้บ้างนะ ทำไมมันเป็นการ์ด rare หมดเลยเหรอ
ไม่รู้
จริงเหรอ
สงสัยมันมีเยอะไม่มีใครซื้อ เขาเลยให้การ์ด rare มาเยอะเลยไง
เหรอ ทุกอันเป็นการ์ด
ใช่
rare หมดเลยเหรอ
ใช่
ตั้งดีๆเลย โอ้โห บุกแล้ว โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกอันแล้ว ชุบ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  <laughs> อ่ะโอเชอร์นั่ง นั่งดีๆ นั่งลงไปดีๆ โอ้โห
เอ้ยการ์ด rare
ฮะ การ์ด rare อีกแล้วเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เนี่ยการ์ดทอง
โอ้การ์ดทองการ์ดทอง จริงปะเนี่ย โอ้โห นี่กี่ห่อแล้วอะโอเชอร์ ไหนนับสิ
ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหสิบแล้วเหรอ เหลืออีกเท่าไหร่
อีกสองอีกสอง
เหลืออีกสอง อีกสองเป็นเท่าไหร่ สิบกับอีกสอง
รวมกันเป็นสิบสอง
หา สิบสองเลยเหรอ อ่าเอาให้ครบเลย
สิบเอ็ด การ์ดใบที่สิบเอ็ด
หา ลายอะไรอะ
การ์ดเลย
แลอีกแล้วเหรอ
ใช่ การ์ดแร
อะไร จริงเหรอ
แร
ว้าว ตัวอะไรโจ๊กเกอร์เหรอ
ใช่
อืม อ้าวห่อสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ อันที่สิบสอง
อันที่สิบสองอ่า ชุบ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 สุดท้ายแล้ว
การ์ดแล
มันแหล่จริงเหรอเนี่ย เพื่อนคนไหนรู้ต้องเอาให้เพื่อนๆเขามาบอกแล้วเนี่ย ฮะโอเชอร์
โอ้โห
ใช่ไหม
สงสัยโชคดี
โชคดีจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมได้การ์ด rare ทั้งสิบสองอันเลย จริงเหรอ ฮะ จริงเหรอโอเชอร์
ใช่
มันจะโชคดีอะไรขนาดนี้
ไม่รู้ มันโชคดีเกิน
เหรอ แกะเสร็จแล้วต้องทำยังไง ต้องเอาขยะไปทิ้งใช่ไหม
ทิ้ง
อืม โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย <chuckles>